ตอนที่ แปดร้อยหกสิบหก เหล่าผู้เสียสติแห่งลานสงครามเทวาลัย ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เปิดภาพมาที่อัครเสนาบดีทั้งสี่นะครับที่ไม่กล้าขยับไปไหน พวกเขากลัวว่าชายชงน่าจะทรงสังหารเขาทันทีหลังจากที่พวกเขาขยับ ลู่โจหันกลับหลังก่อนที่จะลงสู่พื้นอย่างนุ่มนวลเมื่อเห็นแบบนั้นอัครเสนาบดีทั้งสี่ก็อดที่จะส่วนเซไปด้านหลังไม่ได้ ใบหน้าของพวกเขาเปียกไปด้วยเหงื่อนะครับ หลังจากสูดหายใจเข้าเพื่อสติ สงบสติอารมณ์ได้แล้วพวกเขาทั้งหมดก็ลงสู่พื้นบางทีเพราะการเดินทางผ่านรถม้าลอยฟ้าอย่างเนิ่นนานเพราะแบบนั้นทุกคนจึงรู้สึกหน้ามืดวิงเวียนและอึดอัดขึ้น อัครเสนาบดีทั้งสี่ถือเป็นบุคคลสำคัญของเมืองหลวงในเขตกวนเหนยนะครับและด้วยฐานะอันสูงส่งของทุกคนที่มีการที่พวกเขาจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปแต่ในวันนี้มันกลับไม่เป็นเช่นนั้นไม่มีใครสนใจพวกเขาแม้แต่น้อยทุกคนกำลังจับจ้องไปที่ลู่โจด้วยความเคารพหลังจากทุกคนลงสู่พื้นอย่างมั่นคงลู่โจก็หันกลับไปยังมองไปมองยังสมาชิกของหน่วยสงครามเทวาลัยนะครับหรือก็คือหน่วยวิจัยเทวาลัยนั่นเองพวกเขานั้นกำลังมองมาที่พวกเขานะครับ <coughs> เหล่านั้นกำลังยืนอยู่บนอาคารตรงข้ามกับตรงพิธีศักดิ์สิทธิ์ ลู่โจมองไปที่ทิศทางนั้นก่อนจะพูดขึ้นพวกเจ้าจะไม่ลงมาหรือยังไงกันเหล่าสมาชิกของหน่วยวิจัยเทวาลัยไม่ได้ตอบกลับหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ตระหนักอะไรได้ชายผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนกำลังคุยอยู่กับพวกเขาตุบชายหัวโล้นลงสู่พื้นในทันทีและก็เพราะความตื่นตระหนกนะครับพวกเขานั้นทำให้กระเบื้องด้านล่างถูกทำลายดูเหมือนชายคนนี้จะลืมวิธีการควบคุมลมปราณไปชั่วขณะอุ๊ย เหล่าสมาชิกหน่วยวิจัยคนอื่นๆกลับมามีสติเมื่อได้ยินเสียงอุทานของชายหัวโล้นในตอนนั้นเองนะครับจึงถึงอัครเสนาบดีหยุนก็ได้พูดขึ้นผู้อาวุโสแต่ไม่ได้ทันได้พูดอะไรนะครับลู่โจก็หันมาเหลือบมองเจิ้งเถิงเสียก่อนใครอนุญาตให้เจ้าพูดกับข้ากันเจิ้งเถิงนะครับสะดุ้งเขารีบลดศีรษะก่อนที่จะถอยไปหลายก้าวเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกลืนคำพูดทั้งหมดที่มีเพื่อขอความเมตตาแทน โลกความจริงนะครับโลกยุทธภพนั้นโหดร้ายเสมอไม่ว่าจะมีสถานะทางการเมืองสูงส่งเพียงใดแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะได้รับความนับถือแบบนั้นตลอดไปอัครเสนาบดีอีกสามคนได้แต่ถอยถอนหายใจด้วยความโล่งอกพวกเขาเหลือบมองไปที่เจิ้งเถิงด้วยความรู้สึกขอบคุณตอนนี้เจิ้งเถิงกำลังแบกรับความเดือดดาลทั้งหมดของลู่โจแทนพวกเขาเหล่ายอดฝีมือมักจะมีอารมณ์แปรปรวนอารมณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้คงจะเป็นการดีกว่าที่จะหลีกเลี่ยงการยั่วโมโหชายตรงหน้า และก็เพราะแบบนั้นเองนะครับอัครเสนาบดีทั้งสี่จึงถอยกลับไปยืนเคียงข้างเหล่าสาวใช้ในวัง ไม่มีใครกล้าเหลือบมองรอบตัวโดยไม่จำเป็นนะครับ พวกเขาทำได้เพียงแค่เฝ้ามองสถานการณ์ด้วยหางตาเท่านั้น มันอาจจะดีกว่าหากพวกเขานั้นมองฝ่ายไม่ไม่เลือกที่จะมองฝ่ายตรงข้ามโดยตรง ในเวลานั้นนะครับลั่วเทียนหนิงก็ชี้ไปยังหวางซื่อจงก่อนที่จะคุกเข่า ที่อยู่ไม่ไกลนะครับ และเหลือบมองไปที่หวางหยุนอย่างมีความหมาย เมื่อหวังหยุนเห็นลูกชายและหลานสาวของตัวเองกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นอย่างไร้ศักดิ์ศรีเขาอึดอัดมากขึ้น แม้หวังหยุนอยากทำอะไรแต่เขารู้ดีว่ามีพลังไม่มากพอ เขารู้มานานแล้วว่าลูกชายและหลานสาวของเขาติดอยู่ที่หุบเขาเมฆาตลอดเวลาที่ผ่านมาราชสำนักจ้องที่จะพาตัวลูกชายและหลานสาวของเขากลับมาโดยตลอด แต่น่าเสียดาย พวกเขาไม่มีโอกาสนั้น และในตอนนี้เองเขาก็ยังไม่อาจทำอะไรได้ หวังหยุนในตอนนี้นะครับ ได้แต่กำลังเสียใจ เมื่อหวังซื่อจงเห็นนะครับ สีหน้าอันขัดแย้งของผู้เป็นพ่อนะครับ เขาก็รีบขยิบตาให้ผู้เป็นพ่อมีอ่าเขาขยิบตาให้กับผู้เป็นพ่ออย่างมีเลือดใน ในตอนนี้นะครับ การรักษาชีวิตเป็นอะไรที่สำคัญที่สุด หวังซื่อจงไม่กล้าหวังอะไรมากกว่านั้นลู่โจมองดูเหล่าสมาชิกของหน่วยวิจัยเทวาลัยที่ยังคงนิ่งเงียบพวกเจ้าจะไม่พูดอะไรหน่อยงั้นเหรอ หญิงสาวรีบตอบ เอ่อ ท่านผู้อาวุโส พวกเรา พวกเราน่ะถือเป็นอัจฉริยะแห่งยาลานสงครามเทวาลัยตัวจริง เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับ ทุกคนที่ไม่เคยรู้ความจริงต่างก็ตกตะลึง หลายคนได้รู้เรื่องของลานสงครามเทวาลัยเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น แต่การที่ทุกคนมอง แต่การที่จะมองทุกคน ให้ดูเหมือนอัจฉริยะได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ พวกเขาเหมือนกับกลุ่มคนเสียสติมากกว่า เหมือนกับกลุ่มคนที่ดูน่ารังเกียจแห่งลานสงครามเทวาลัยมากกว่า ทางนี้นะครับ เพราะว่าพวกเขานั้นมีผู้ที่มีลักษณะร่างกายคดงอ ชายตาบอด ชายหัวโล้น และชายที่เต็มไปด้วยบาดแผล ไม่มีใครดูเลยนะครับ ว่าเหมือนกับอัจฉริยะที่ว่า ลู่โจมองไปที่ชายหัวโล้น เจ้าชื่อว่าอะไร ชายหัวโล้นหัวเราะเบาๆ <laughs> ข้า ข้าชื่อเหอจง เมื่อเห็นแบบนั้นผู้ชายที่มีศีรษะเอียงผิดธรรมชาติก็เริ่มพูดแทรกขึ้น ผู้อาวุโสส่วนข้านั้นชื่อว่าหวังอยู่ ข้าเชี่ยวชาญด้านการใช้เขตแดนพลังและการจารึกอักษรเต๋า ชายคนนั้นโค้งคำนับก่อนจะเหลือบมองสีหน้าอันบูดบึ้ง ผู้อาวุโส ข้าขอข้าดูพลังอวตารวังวนพันแดนของท่านได้หรือเปล่า ทุกอย่างต้องจบสิ้นแล้วแน่ ชายคนนี้นะครับ ขอดูพลังวังวนพันแดนของลู่โจ อัครเสนาบดีเงยหน้าไม่โดยไม่รู้ตัว พวกเขากำลังมองดูชายที่กล้าเสียมารยาทต่อหน้าผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน โชคไม่ดีเท่าไหร่ที่เหล่าอาชญะส่วนมากมักจะเป็นพวกขวานผ่าซากนะครับ พวกเขาไม่เก่งที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเท่าไหร่ ตั้งแต่เมื่อไรกันที่ร่างอวตารของยอดฝีมือนั้นถือว่าจะเป็นอะไรที่ดูหาดูได้ง่ายกัน อัครเสนาบดีนะครับ ทั้งสี่ ต่างก็คิดว่าเหล่าสมาชิกของหน่วยวิจัยเทลาเทวาลัยทั้งหมดกำลังรุนหาที่ตาย แต่อัครเสนาบดีทั้งสี่ได้แต่ประหลาดใจสีหน้าของลู่โจไม่ได้แปรเปลี่ยนไปนะครับ เขากลับใช้เสียงที่ดูเป็นมิตรตอบแทนตอบกลับไปแทนหืม ข้าจะให้เจ้าดูก็ได้ แต่เจ้านั้นต้องเชื่อฟังข้า หวังยู่นั้นหัวเราะก่อนจะพยักหน้าซ้ำๆเขารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่จะได้เห็นพลังอีกครั้ง ดี ดีข้าข้าตกลง ชายผู้มีร่างกายสู้ผอมเองก็เลียริมฝีปากก่อนตัวเองก่อนที่จะพูดประจบประแจงขึ้นผู้อาวุโสข้าข้าข้าชื่อหวังต้าสุยข้าน่ะเชี่ยวชาญในการหลอม หืมการหลอมอย่างนั้นเหรอเอาละสิครับเราก็ได้เจอเทพแห่งการหลอม ใน หน่วยวิจัยเทวาลัยเข้าแล้วนี่คือที่เป็นการหลอมนะครับที่อยู่ในหน่วยที่สร้างให้ลานสงครามเทวาลัยนั้นมาถึงทุกวันนี้ได้เขาเป็นหนึ่งในอัจฉริยะที่หาตัวจับต้องได้ยากด้วยความสามารถนี้นะครับเขาจะสามารถหลอมกระบี่ตีกระบี่หรือสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้ เหล่าสมาชิกของหน่วยวิจัยนะครับต่างก็ถูกคุมขังเป็นเวลานานพวกเขาไม่สนใจ ไม่ได้สนใจชีวิตและความตายมานานแล้วคงไม่มีอะไรแห่งนี้นะครับ คงไม่มีอะไรแห่งนี้คงไม่มีใครในที่แห่งนี้นึกออกว่าช่วงเวลายาวนานที่พวกเขาถูกคุมขังนั้นมันทรมานและแสนลำบากมากขนาดไหนแต่แล้วนะครับความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นและความรู้สึกของนักวิจัยที่หายไปนานก็เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งพลังวังวนพันแดนเป็นอะไรที่พวกเขานั้น อยากที่จะได้สัมผัสกับมันมันคือความที่นะครับความรู้สึกที่ตัวเองได้เห็นก่อนหน้านี้มันได้สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาอย่างไม่ต้องสงสัยไม่มีทางเลยที่นักวิจัยนะครับจะไม่ตื่นเต้นกับสิ่งแปลกใหม่ลู่โจยกมือก่อนที่จะพูดขึ้นส่งดาบยืนยาวมาให้ข้าอยู่ฉางหลงรีบส่งดาบยืนยาวไปให้ลู่โจอย่างไม่ลังเล ดาบยืนยาวนะครับถูกหัก ดาบยืนยาวที่ถูกหักนะครับถูกชักออกจากฝักในชั่วพริบตาดาบเสียหายบินตรงไปหน้าของหวังต้าชุยลู่โจเหลือบมองชายคนเดิมซ่อมได้หรือเปล่า ดวงตาของหวังต้าชุยนะครับส่องสว่างขึ้นมาทันทีอาการพูดติดติดขัดขัดนะครับเขาเป็นคน ที่มีลักษณะการพูดแบบอารมณ์คนติดอ่างนะครับตอนนี้นั้นมันหายไปพริบตาเมื่อได้เห็นดาบของยู่ฉางหลงเป็นดาบที่ดี ช่างเป็นดาบที่ดีอะไรแบบนี้ดาบเล่มนี้มีความคมจนน่าอัศจรรย์ดาบที่ไร้เทียมทานได้มาจากการกินค่าชีวิตของผู้คนไปมากมายเจ้าของเป็นเจ้าของจะต้องเป็นยอดผู้ใช้ดาบเป็นยอดคนในวิถีแห่งดาบแน่อยู่ที่อายุฉางหลงที่ได้ฟังแบบนั้นยิ้มอย่างแผ่วเบามันไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึงหรอกนะหวังตาชุยมองไปที่ยู่ฉางหลงเฮ้ดาบเล่มนี้เป็นของท่านสินะถูกต้อง ความเข้ากันได้ของดาบเล่มนี้กับท่านช่างสมบูรณ์แบบ ทั้งคุณภาพและวิธีในการหลอมทุกอย่างสมบูรณ์แบบมันจะต้องเป็นหนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดในโลกใบนี้อย่างไม่ผิดแน่แต่เพียงแต่หวังตาซุยหยุดพูดกระทันหันนะครับเขาเฝ้ามองดาบอย่างละเอียดแต่จิตสังหารของดาบนั้นรุนแรงเกินไปไม่ต้องสงสัยเลยว่าดาบเล่มนี้นั้นดีแค่ไหนมันคงเป็นอาวุธรับสวงสวรรค์ที่ดีที่สุดที่ข้าเคยพบมาแล้วน่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆอยู่ช้างหลงนะครับสำหรับเขาดาบยืนยาวเปรียบเสมือนกับชีวิตครึ่งหนึ่งของเขาการดูถูกดาบยืนยาวไม่ไม่เท่ากับการดูถูกเอ่อไม่เท่ากับการดูถูกตัวเขาได้ยังไงกันแต่หลังจากไตร่ตรองคำพูดนี้ดีๆนะครับ หลังจากได้ไตร่ตรองคำพูดของหวังต้าชุยชั่วครู่หนึ่งอยู่ช้างหลงก็พอจะยอมรับสิ่งที่เขาพูดได้มันเป็นความจริงนะครับตัวเขานั้นจะไปหักล้างความจริงที่ว่าได้ยังไงกันล่ะลู่โจที่ได้ฟังแบบนั้นรีบกลามกลับเข้าเรื่องแล้วเจ้าจะซ่อมมันได้หรือเปล่า ข้าไม่ได้ขอให้เจ้าประเมินมัน หวังต้าชุยนะครับเกาหัวในตอนนั้นเองสีหน้าแห่งความมั่นใจที่ไม่เคยปรากฏก็ปรากฏออกมาให้เห็นเขาตอบพร้อมกับรอยยิ้ม <laughs> ฮ่าฮ่าถ้าหากข้าซ่อมมันไม่ได้คงจะไม่มีผู้ใดในโลกนี้ซ่อมมันได้อีกแล้วดาบเล่มนี้เป็นอาวุธระดับสวงสวรรค์เท่านั้นข้าน่ะสามารถซ่อมมันได้แน่นอน แล้วเจ้าต้องการอะไรลู่โจถามต่อ สิ่งที่ข้าต้องการมีเพียงแค่หินอัคคีสีม่วงสามก้อนกับเตาหลอมระดับว่างเปล่า แล้วก็ของสำคัญค้อนของข้าใช่สิ่งที่สำคัญต้องมีค้อนใช่ใช่ค้อนของข้าค้อนของข้าไม่มีค้อนไม่มีอะไรจะดีไปกว่าค้อนของข้าอีกแล้วดาบเล่มนี้ถูกสร้างมาจากวัสดุหายากมันต้องถูกหลอมละลายในอุณหภูมิที่สูงพออุณหภูมิที่มากพอที่จะหลอมดาบขึ้นใหม่ได้คนส่วนใหญ่ คงจะสนใจแค่เรื่องวัตถุดิบที่หายากแต่สิ่งสำคัญนั้นไม่ใช่ของพวกนั้นเลยสิ่งที่เป็นแก่นแท้แห่งการตีเหล็กนั่นก็คือสิ่งที่เป็นหัวใจจะต้อง สิ่งที่เป็นหัวใจนั้นมันอยู่ที่ค้อนจะต้องใช้ทักษะเรี่ยวแรงทั้งหมดไปกับการตี ใช่ต้องใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดไปในการตีเหล็กและการจะตีเหล็กที่ดีที่สุดมีอยู่ด้วยกันเจ็ดสิบเจ็ดรูปแบบข้าจะใช้รูปแบบการตีเหล็กที่สี่สิบเก้าขึ้นไปเพื่อซ่อมแซมมันขั้นแรกพวกเราต้องพอพอได้แล้วลู่โจรีบพูดแทรกนะครับไอ้หมอนี่มันสารยายนะครับนี่เห็นถึงความสุดยอดของชายผู้นี้นะครับ ดูเหมือนว่าการจะซ่อมดาบยืนยาวนั้นไม่ใช่เรื่องอ่าไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าของอาชญะคนนี้แล้วใช้หินวิญญาณอัคคีได้หรือเปล่า หินวิญญาณอัคคีหืม ตอนนี้นะครับตอนแรกมันบอกว่าหินอัคคีสีม่วงสามก้อนนะครับลู่โจเสนอเป็นหินวิญญาณอัคคีแทน ท่าน ท่านบอกว่าท่านน่าจะบอกตั้งแต่ก่อนหน้านี้หินวิญญาณอัคคีน่ะมีพลังเหนือไปกว่าหินอัคคีสีม่วงมากถ้าหากใช้หินอัคคีสีม่วงการหลอมดาบขึ้นมาใหม่ให้สมบูรณ์ได้คงเป็นไปได้ยากการจะหลอมดาบใหม่ให้อยู่ในระดับเดิมแทบเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าหากเราสามารถใช้หินวิญญาณอัคคีใช่ถ้าหากเราโชคดีพอดาบเล่มนี้จะถูกหลอมขึ้นมาใหม่คงมีโอกาสที่จะสามารถเพิ่มระดับได้นอกจากนี้ยังต้องใช้วัตถุดิบสำหรับการตีขึ้นรูปวัตถุดิบสำหรับการตีขึ้นรูปนั้นมีหลายรูปแบบมีหินกว่ายี่สิบชนิดที่สามารถใช้กับการตีเหล็กได้หินประเภทแรกก็คือหินจุดๆว่าไปบลาบลาบลานะครับทุกคนที่ได้ฟังแต่ทุกคนที่ได้ทนฟังต่างก็พูดไม่ออกลู่โจพูดแทรกอีกครั้งในเมื่อเจ้าบอกว่าทำได้ข้าก็จะให้เจ้าซ่อมแซมดาบเล่มนี้ หากเจ้าทำสำเร็จข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างยุติธรรมแน่หวังต้าชุยนะครับก็หัว <laughs> เรื่องการซ่อมแซมนั้นไม่มีปัญหาแต่ท่านต้องหาวัตถุดิบให้กับข้าลู่โจนะครับนำหินวิญญาณอัคคีออกมาจากตัวเขาโยนไปที่หวังต้าชุยในทันทีอยู่ชางหลงที่เห็นแบบนั้นเข้าใจความตั้งใจของผู้เป็นอาจารย์ดีนะครับเขารีบนำหินวิญญาณอัคคีที่มีอีกชิ้นโยนไปที่ให้โยนไปให้หวังต้าชุยเช่นเดียวกัน ในตอนนี้นะครับยังขาดหินวิญญาณอัคคีอีกแค่ก้อนเดียวใครก็ตามที่มีหินก้อนสุดท้ายจะต้องได้รับความสนใจแน่ซิวเหอผู้อาวุโสแห่งลานสงครามเทวาลัยนะครับเขานั้นมองเห็นโอกาสนี้แน่นอนครับชายที่อยู่เป็นแบบเขานั้นรีบก้าวออกไปก่อนจะพูดขึ้นลานสงครามเทวาลัยของเราพอจะมีหินวิญญาณอัคคีเหลืออยู่ มีหินวิญญาณอัคคีเหลืออยู่ส่วนค้อนตีเหล็กและเตาหลอมของทั้งหมดถูกเก็บไว้ที่คลังดวงดารา งั้นดีลู่โจนะครับชำเลืองมองชิวเหอก่อนที่จะมองหันไปหาหวังยู่เจ้ารู้วิธีสลักพลังเขตแดนสินะเฮ้อใช่แล้วถ้าหากข้าไม่รู้ก็คงไม่มีใครในโลกนี้รู้แล้วล่ะหวังยู่ตอบกลับอย่างมั่นใจดาบยืนยาวนั้น ดาบยืนยาวเป็นดาบที่ดียังไงซะในเมื่อมัน ดาบยืนยาวจะเป็นดาบที่ดีได้ยังไงกันล่ะถ้าหากมันขาดพลังของตัวอักษรไปข้าจะมอบหน้าที่อักขระหน้าที่จารึกอักขระตัวอักษรไว้ให้กับเจ้าเจ้าเต็มใจที่จะยอมรับหรือเปล่าล่ะลู่โจถามในตอนนั้นสีหน้าของหวังยู่เปลี่ยนไปเขามองไปที่ลู่โจด้วยความคาดหวังข้าต้องการอิสระ ข้าจะให้อิสระแก่เจ้า ไม่เป็นไปไม่ได้คนอื่นๆคงจะหวังยู่นะครับในขณะเขานั้นกำลังพูดเขาก็หันไปมองรอบตัวลู่โจไม่ได้หันไปมองทุกคนนะครับจากทั้งสองทางเขาลูบเขาก่อนที่จะถามออกมาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยแทนมีใครที่จะคัดค้านกับการที่ข้าให้อิสระเขาหรือเปล่าก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ อี พี นี้เอาล่ะสิครับดูเหมือนว่าในส่วนของ ดูเหมือนว่าศาลาหม้อเทียนนะครับศาลาจินถิงซานของพวกเรานะครับกำลังจะได้เหล่ายอดอัจฉริยะที่หาตัวจับได้ยากนะครับเหล่าสุดยอดที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของแขนงต่างๆนะครับเข้ามาเสริมเพิ่มเป็นสมาชิกลู่โจของเรานะครับเคยพูดไว้คุณภาพนั้นสำคัญกว่าปริมาณเสมอแล้ววันนี้นะครับมียอดอัจฉริยะจากหน่วยวิจัยเทวาลัยนับร้อยคนการที่ได้คนร้อยคนที่เป็นยอดอัจฉริยะเข้ามาเติมเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับหรือในอนาคตอันใกล้นี้ก็ตามที่รับรองได้เลยว่ามันจะทำให้เสถียรภาพของขุมกำลังที่ลู่โจมีนั้นต้องเพิ่มพูนเป็นอย่างมากอย่างไม่ต้องสงสัยดูจากคนแรกนะครับผู้ที่จารึกตัวอักษรก็สามารถเขียนอักขระนะครับอักขระสีดำที่คอยเสริมเติมแต่งพลังให้กับดาบยืนยาวนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นสุดยอดช่างตีดาบเป็นช่างตีดาบที่เก่งที่สุดในเรื่องเท่าที่เคยปรากฏตัวมาก็ว่าได้นะครับความมั่นใจของเขานั้นมีมากถึงการที่จะสามารถซ่อมดาบไม่เพียงแต่ซ่อมมันธรรมดานะครับยังสามารถที่จะอัปเกรดดาบเล่มนี้ให้สูงขึ้นไปอีกนั่นก็คือมีความหมายว่าไม่เพียงดาบยืนยาวนั้นจะซ่อมกลับมาเป็นปกติใช้ได้นะครับมันจะเลื่อนขึ้นจากระดับสวงสวรรค์ขึ้นไปจนถึงระดับว่างเปล่าเป็นอย่างน้อยนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับดีไม่ดีอาจจะ เลื่อนไปถึงขั้นอย่างระดับของในส่วนภัยพิบัติขั้นต้นก็เป็นได้ต้องมารอลุ้นนะครับแค่สามารถตีดาบขึ้นมาใหม่หรือซ่อมมันให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมยู่ฉางหลงของเราก็คงจะพอใจมากแล้วโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนที่แปดร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับชื่อตอนบทเรียนของเหล่าอัจฉริยะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับตอนนี้ แล้วหลังจากนี้นะครับปัญหาแล้วก็ศัตรูที่ลู่โจต้องประสบพบเจอนั้นจะมี ฝ่ายใดเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี